Morning.
Bayern. På tidlig oppe. Og kjørt penger på jobb.
อ๋อ Morning ค่ะเพื่อนๆ คุณป้าขับรถไปส่งแต่เช้านะคะ 6:30เด้อพี่น้อง 6:30นะคะ มาดามไปทำงานกันพี่น้อง ไปหาเก็บแอปเปิลจักอาทิตย์กันพี่น้องเอ้ย หาเงินใช้จักอาทิตย์กันพี่น้องบ่มีเงินใช้ อึดเงินหลาย ไปเข้าสวนกันพี่น้อง หาเก็บแอปเปิลก่อนนะคะ ได้กินแอปเปิลพร้อม ได้สุขภาพพร้อม พี่น้องมันเมื่อยหลาย อยู่บ้านซื่อๆเป็นรอย ปวดแขนปวดขาเมื่อยเมื่อย แต่ว่าไปเฮ็ดงานแล้วดีขึ้นพี่น้อง ย่างย่างย่างอ้อมป่าอ้อมสวนนะคะ ย่างแล้วก็เส้นมันยึด มันตึงพี่น้อง เทรนซุมื้อซุมื้อก่อนพี่น้อง จักอาทิตย์หนึ่ง เดินเดินเดินจนให้มันชินก่อนพี่น้อง ให้มันชินป่าก่อนนะคะ เดี๋ยวมันสุขภาพเราก็จะแข็งแรงกลับมาเองนะคะ คิดถึงเพื่อนๆเด้อพี่น้องเอ้ย ทำอีกวันหนึ่งวันอาทิตย์นะคะ ทำอีกวันหนึ่งนะคะ เดี๋ยวก็หยุดแล้ว อากาศประเทศนอร์เวย์พี่น้องเบิ่ง 6:30พี่น้องมันหมอกลงนะคะ หมอกลงนะคะ หมอกพี่น้อง หมอกมันลงหลาย ไปในป่าก็เปียกย้อนอยู่พี่น้อง หอบแอปเปิลแต่เช้ามือจังงัง จะหยิบแอปเปิลก็บ่ได้พี่น้อง เออ มันจัง <laughs> แต่ต้องทนได้นะคะ สีทนได้นะคะ
โอเค
โอเคนะคะ สีทนได้ค่ะพี่น้อง หมอก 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 ปั๊มน้ำมันก็บ่มีคนพี่น้อง โอ้ย 24 25 เนาะ โอเคนะคะ สีทนได้นะคะ บ๊ายบาย รักนะทุกคน